นอกจากจะเป็นแพทย์โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วย หลังจากที่ใช้ HRT แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นเลยอาการต่างๆ
มีปัญหาเรื่องเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่หนึ่งเส้นนะครับ รู้สึกว่าแข็งแรงรู้สึกว่าตัวเองก็กระปรี้กระเปร่าสดชื่น แข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา
เป็นความดันสูงแล้วก็หัวใจโต ใช้ไปประมาณอาทิตย์ความดันลดอาการดีขึ้น หัวใจโตก็ไม่โต
หนึ่งไม่มีแรง แล้วเพลียมากทั้งวัน ตอนกลางคืนนอนก็นอนไม่ดี เหมือนอย่างกับตัวเองคือจะอาจจะไม่ฟื้นเลยอะไรเงี้ย มีความรู้สึกถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
คือเหมือนกับว่าเราจะหลับไปเลยแบบไม่ตื่นใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ บอกสามีเลยว่า ฉันอาจจะไม่รอดจากคืนนี้ไปนะ คือบอกลาทุกคืน
โอ้โห
สั่งมา3ตัวแล้วก็ลองทานดู 15 วันก็รู้สึก เอ๊ะทำไมฉันไม่รู้สึกเพลียอีกแล้ว
ที่อาการแบบตอนคืนต้องจับมือกันแล้วนี้มันหายไปอย่างนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
มันหายไปก็คือหายไปโดยที่เราอ้าวฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
นอกจากจะเป็นแพทย์โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วย ตอนนั้นผมก็มีอาการที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดหัวใจแล้ว อาการที่สำคัญอันหนึ่งคือเวลาออก กำลังกายเนี่ยเช่นขึ้นบันไดไป3-4ขั้น3-4ชั้นของตึกเนี่ยมันจะเกิดมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วก็มีเจ็บหน้าอกนิดหน่อยอันนั้นก็แสดงถึงว่าเส้นเลือดที่เลือดจะส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่พอก็ทำให้เกิดมีอาการเจ็บอก มันมากพอที่ถึงจะต้องไปตรวจเส้นเลือดของหัวใจที่เรียกว่า ฉีดสีเข้าไปเพื่อจะดูเส้นเลือดหัวใจ และพบว่ามีส่วนที่ตีบที่สำคัญมากเลย ถึงกับต้องได้รับการรักษาโดยที่ไปทำบอลลูน หลังจากที่ใช้ HRT แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นเลย อาการต่างๆ ก็เรียบร้อยดีไม่มีอาการเหนื่อยง่าย ไม่มีอาการเจ็บหน้าอก
พี่เป็นคนโรคความดันสูงใช่ไหมคะก็จะนอนดึกไม่ได้ ถ้านอนเลย4 ทุ่มพี่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ทั้งวันเลยพี่จะต้องคลื่นไส้วิงเวียนบ้านหมุน จะลำบากมากอาการแย่มาก แต่พอพี่ทาน HRT ไปได้เดือนเดียว ลูกชายเนี่ยค่ะเอา HRT มาให้ทาน เดือนเดียวเท่านั้นนะคะอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลย แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาอีกประมาณสัก6 เดือนได้ค่ะ คราวนี้หมอสั่งให้หยุดยาความดันเลยค่ะ ที่เคยทานยาความดันวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ทานแล้ว
คือนกนะคะ ลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่ว
หัวใจรั่ว หัวใจรั่วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
หายใจไม่ทัน
หายใจเป็นไงนะคะ
ไม่ทัน
หายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยัง
เป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะพี่กบก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวัณโรคเลยค่ะ
เหรอคะ เหรอ
ไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อาการเริ่มแรกมาจากไหนคะ
ใช่ ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปี
เลยทำให้หัวใจรั่ว
ไม่ค่ะเราไม่รู้พอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นภูมิแพ้แต่จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่ว3
ค่ะ
เซนแล้วตั้งแต่กำเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่านไหนตรวจพบ นะคะ
หลังจากที่รู้แล้วนกทำยังไงต่อ
ก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นล่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้น้องหน่อยจากน้องประมาณ22
ค่ะ ค่ะ
โลเนี่ยให้เพิ่มเป็น 25 นะคะถึงจะรับการ
ค่ะ
Open Heart ได้แต่หลังจากนั้นนะนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า Heart นะคะตัวนี้เลยค่ะก็คือว่าให้ทานวันละ1ซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผล1เดือน
ฮาร์ดนะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่รั่วและสามารถรับการ Open Heart ได้ โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานฮาร์ดไปแล้ว
หายใจทันค่ะ
หายใจดีขึ้นยัง
มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว
ไม่หอบคุณทิพย์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจยังไงบ้างคะ
ก็เป็นโรคหัวใจมา10 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็กินยาที่บ้านคุณหมออยู่ประจำ15 วันครั้งนะคะ 20 วันหลังจากที่ทานหมอก็สั่งให้หยุดยาหัวใจ คือตัวเวลาพามิวอะค่ะ
หมอสั่งเลยเหรอคะ
หมอสั่งเลยค่ะ แล้วตัวเองก็บอกว่า คุณหมอหนูไม่กล้าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนู
หัวใจหนูหยุดเต้น
ใช่ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่สุดท้ายหมอก็บอกไม่เป็นไร คุณก็ทานอาหารเสริมตัวนี้ไปเลยคือเอเจลค่ะ
อ๋อ
ผมสมศักดิ์อายุตอนนี้ก็70 ปีเศษแล้วฮะอาชีพปัจจุบันก็คือหลังจากเกษียณมาก็มา หัดทำสวนครับ ตอนนั้นผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ คือเวลาเข้าสวนเนี่ยไปกลางแดด ได้ไม่นานจะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะนะเหนื่อยง่ายหายใจหอบอากาศเปลี่ยนพอเจอฝุ่นหน่อยก็ป่วยแล้วก็เป็นอยู่หลายวันนะฮะ พอดีลูกสาวซื้อเจลมาให้กิน นะฮะมันมีอยู่2ตัวด้วยกันก็คือฮาร์ดนะฮะฮาร์ดนะฮะซองสีเหลืองนี่กับ UMI ซองสีเขียวนะฮะอันเนี้ยคือฮาร์ดนี่เรากินตอนเช้านะช่วงเช้า ส่วน UMI นี่จะกินก่อนนอนนะฮะตอนนี้เรากินมาได้ติดต่อกันประมาณสัก4 เดือนแล้วอาการที่เคยเป็นอยู่นะก็ดีขึ้น ไม่มีอาการหน้ามืดหรือเหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อนทำงานในสวนเดี๋ยวนี้อยู่ได้ตลอดทั้งวันเจลเนี่ยกินง่ายนะฮะอร่อยพกสะดวกนะครับไม่ต้องกินน้ำตามเลยนะฮะสะดวกมากๆครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะวิธีการก็คืออันนี้นะครับฉีกออก นะฮะแล้วก็ บีบนะฮะ ครับข้อนี้ก็ฉีกแล้วก็บีบ รสชาติดีมากเลยครับ
สวัสดีครับ ผมณวัฒน์ ภาคินทรอายุ 32 ปี ปัจจุบันผมทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทำให้ต้องนั่งหน้าคอมนานๆ ไม่ค่อยได้ลุกไปไหน พอกลับถึงบ้านตอนเย็น ก็ดึกแล้วผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นอย่างนี้มาหลายปีเลยครับทำให้ความดันผมสูงถึง 150 ครับ นี่คือรูปที่ผมเคยถ่ายเอาไว้เมื่อตอนวัดความดันครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อ 5 เดือนที่แล้วครับ ผมได้พบกับ HRT ครับ ผมได้กินวันละ 1 ซอง พอกินวันละ 1 ซองทำให้ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยน้อยลงครับ ความดันผมก็กลับมาเป็นปกติ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาวัดความดันให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ปัจจุบันความดันผมเท่าไหร่นะครับ กดแล้วนะครับ นี่ครับความดันผมอยู่ที่ 124 77 ครับ HRT ช่วยผมได้มากเลยครับ ความดันกลับมาเป็นปกติ เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยน้อยลง รสชาติหวานทานง่าย พกสะดวกครับ
จุ๋มค่ะ
จุ๋มบอกหน่อยค่ะตอนนี้จุ๋มมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เบาหวาน ความดัน ไขมันรูมาตอยด์แล้วก็ล่าสุดคือเบาหวานลงไตค่ะ มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ10,000 กว่าค่ะ เจาะไตเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ผลออกมาก็ให้ใช้สเตียรอยด์ครั้งละ 10 เม็ด เริ่มเจาะไต 20 กันยาค่ะ
แล้วเราเริ่มกินสเตียรอยด์เมื่อไหร่อะคะ
6 ตุลา
6 ตุลาเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีคนแนะนำให้กินเจลใช่ไหมตอนนี้กินเจลตัวไหนบ้างคะ
ใช่ มิคู่กับฮาร์ท
เราเริ่มกินเจลเนี่ยพร้อมๆกับที่กินสเตียรอยด์เลยใช่ไหมคะ
หลังจากการใช้สเตียรอยด์4 วันค่ะ
เท่ากับว่าใช้สเตียรอยด์และเจลมาพร้อมๆกัน ใช้ผลิตภัณฑ์มาแล้วประมาณ4 เดือนเท่าไหร่นะ4 เดือนกว่าเนาะ
4 เดือนกว่า
ผลตอนนี้เป็นไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
แข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ผลตรวจเลือดก็อัปเดตทุกเดือน ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนที่ได้ กินยูมิได้ประมาณเดือนครึ่ง ก
กิน็
ปรับออกมาว่าลดลงไปเป็นคนปกติแล้วจากผลตรวจ เลือด
หมายถึงโปรตีนที่รั่ว มันไม่รั่วแล้วแทบจะเป็นเท่าคนปกติแล้ว
คนปกติ ใช่
แล้ว HRT นี่ช่วยอะไรนะคะ
ช่วย การเต้นของหัวใจ
ก่อนหน้านี้ก่อนกิน HRT มันมีอาการยังไงอะ
ใจเต้นแรงมาก ใจเต้นแรงมากแล้วคอยจะวูบ โดนแสงจ้าๆไม่ได้ มันจะเป็นลม
แล้วก็รู้สึกเหมือนหัวใจจะวายใช่ไหมใจเต้นแรงมาก
มันถ้าแล้วก็ผิดเห็นผิดปกติก็วัดความดันเอง ถ้าช่วงที่ผิดปกติ การเต้นของหัวใจก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 105 ถึง 110 นั่งนิ่งๆละ
อืม
ไม่กล้าลุกทำอะไร
แล้วพอตอนนี้พอได้ HRT ช่วยเข้าไปตอนนี้เป็นไงคะ
อยู่ในประมาณ 80 70 กว่า 80 อยู่ประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่การเคลื่อนไหวของตัวเรา
อืมถือว่า heart rate อยู่ในระดับปกติและเท่าคนทั่วไปไม่ได้เหนื่อยและอาการเหนื่อยน้อยลง
ความดันก็ลดลงเป็นความดันที่ปกติก่อนจะกินเจล ความดัน 170 กว่า ตอนนี้ถึงสูงก็อยู่แค่ประมาณเริ่มขยับประมาณแค่ 140 หรือประมาณ
อืม
142 ค่ะ
วัดทุกวันอ๋อก็
วันละ2รอบค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราวัดทุกวันใช่ไหม
วัดทุกวันเจาะเลือดปลายนิ้ววันละ2ครั้ง
และน้ำตาลก็อยู่ในเกณฑ์ที่คุมได้เนอะ
ใช่ เพราะว่าถึงเราใช้สเตียรอยด์ต้องมีการกระเถิบของน้ำตาล
อืม
ด้วยเป็นข้อบ่งของสเตียรอยด์
อ่าแต่ว่า
แล้วก็มีหน้าบวม
อือหือแล้วนอกจากหน้าบวมเนี่ยอย่างอื่นที่เป็น
บ้าง
side effect ของสเตียรอยด์เช่นใจสั่นอ่อนเพลียไม่มีแรงเดี๋ยวนี้เป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันได้ เดินทำงานบ้านได้ ซักผ้าทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
เก่งมาก
อยู่บ้านคนเดียวค่ะ
ลูกไม่อยู่ค่ะลูกไป
ลูกทำงานค่ะ
ดูแลตัวเองได้เป็นคนแก่ที่แข็งแรงแล้วใช่ไหม
แข็งแรงแล้ว
แล้วไหนขาบอกว่าตอนที่โปรตีนรั่วเยอะๆขาเป็นยังไงนะคะ
มันจะบวมมากเป็นหลังเต่าค่ะ แต่ตอนนี้แห้งเห็นเส้นเลือดแล้ว
อ่า
ยังเป็นหนังเหี่ยวๆอยู่เลย
อ่า
ตอนนั้นมันเป็นหลังเต่าเลย
แล้วก็เต่งมากเลยใช่ไหม
กระตุ่มก็บวมหมด
อ่านี่ตอนนี้ดูปกตินะคะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรยังเห็นเส้นเลือดอะไร
อ่า
แข็งแรงเดินเหินก็สบายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ คู่นี้เลยค่ะ
อ่า
เวลา 10 โมงเป็นยูมิคู่กับฮาร์ทค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกรอบหนึ่งตอน1 ทุ่ม ตอนที่เราท้องว่างแล้ว ก็จะกินก่อนนอนก็ เป็นยูมิอย่างเดียว1 ซอง
อ่า แค่นี้เลย
ใช่ เท่ากับวันหนึ่งใช้3ซอง
happy
happy ค่ะ
แข็งแรง
ดูแลตัวเองได้ค่ะ
แล้วก็
เป็นคนป่วยที่ไม่ป่วยค่ะ สู้อยู่
ครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะค่ะพี่หมิงค่ะคือพี่หมิงเนี่ยมีโรคเครียดสะสมแล้วส่วนตัวนี่คือไม่ทราบว่าโรคเครียดมันเป็นยังไง
บ ก็ อืม คือโรคที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัว
ค่ะใช่ค่ะค่ะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยพอไปหาคุณหมอคุณหมอก็ว่าบอกว่าคุณศิริลักษณ์คุณเครียดนะอ่า
อื ม
แล้วมันมีปัญหาคือว่าพอทานยาเข้าไปเนี่ยมันเราก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นนะคะ
คือหมายถึงว่าคุณหมออาจจะให้ยาแก้เครียด
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ทานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้น
อืม
ก็กลับกลายเป็นว่าหนึ่งไม่มีแรง แล้วเพลียมากทั้งวันตอนกลางคืนนอนก็นอนไม่ดี
อืม นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับนอนไม่ดีไม่สนิทไม่อะไรสักอย่างเลยค่ะใช่
นอนไม่สนิท ตื่นไม่สดชื่น อืม
แล้วคราวนี้ก็เหมือนอย่างกับตัวเองคือจะอาจจะไม่ฟื้นเลยอะไรเงี้ยมีความรู้สึกถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
อืม คือเหมือนกับว่าเราจะหลับไปเลยแบบไม่ตื่นใช่ไหมครับโอ้โหหนักขนาดนั้นเลย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะตอนหนักขนาดนั้นตอนกลางคืนนอนจับมือแฟนนะคะนอนจับมือสามีเนี่ยบอกสามีเลยว่า
โอ้
ฉันอาจจะไม่รอดจากคืนนี้ไปนะคือบอกลาทุกคืนบอกลาแกทุกคืนค่ะใช่
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
พอดีจำได้ว่าหลายปีก่อนเนี่ย
ครับ
ไปซื้อหนังสือของคุณหมอคนหนึ่งมาอ่านเป็นคุณหมอ
ครับ
สัญชาติอเมริกัน แล้วก็ท่านพูดถึงเรื่องเจล
อืม อืมอาหารเสริมแบบเจล
ค่ะใช่ ก็เลยลองเข้าไป search ดู
ครับ
ค่ะ แล้วก็ หน้าปกหนังสือคือรู้สึกจะเหมือนกับชื่อว่า ถ้าคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมก็คือคุณอาจจะตายได้
อืมอาจจะแบบว่า
คนไข้อาจจะเสียชีวิตได้อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
ก็เลยลอง search อยู่ ก็ไปเจอ คุณ
ตัวเจลเจอผมเจอผม
โจ
<laughs> แต่คือตอนนั้นหาผู้เชี่ยวชาญที่ตัวจริงที่เขาจะแนะนำได้ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่แต่ว่าคือไม่ยอมตอนคุยกับคุณโจครั้งแรกไม่ยอมบอกคุณโจนะคะ
อืม
ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไร
อืมอืมอืม
เพราะว่าคือเป็นคนไม่ชอบซื้อของทางเน็ต
ครับ อืมไม่เคยซื้อของนักเน็ตมาก่อน
อะไรประมาณนี้ ค่ะใช่
ครับ
แล้วไม่ชอบให้มีคนมาชี้นำ
มาตื้อง้อขอขายอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับอืม
ชี้นำว่าของเขาดียังไง
อืม
แล้วเป็นคนชอบลองของ
ครับ
คือลองเองดีกว่าที่เขาจะชี้นำเพราะว่า
อืม
คือด้วยความที่ว่า เคยซื้อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาจากอเมริกา
ครับ
แล้วก็เขาก็จะประมาณว่าชี้นำอยู่ตลอดเวลาว่าของเขาดียังไง
อืม ครับ
ค่ะ ก็เลยว่าไม่อยาก
อืมอืมอืม
ให้ตรงจุดนั้นเนี่ยมา
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ มาจุดประเด็นให้เราอาจจะทึกทักไปเองว่าของเขาดีจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อคืออย่าพิสูจน์ว่าอ่ะ
ค่ะอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ก็ถามคุณโจแล้วก็ซื้อมาแล้วลองใช้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าประมาณนั้นใช่ไหมตอนนั้นคือป่วยมากตอนนั้นสั่งตัวไหนบ้างครับที่แบบว่าลองทดลองทานนะครับ
ค่ะใช่ใช่ พี่หมิงสั่งมี
นี่คือเป็น UMI
umi นะคะ แล้วก็มี Heart นะคะแล้วก็
ฮาร์ดก็คืออยากให้เพิ่มพลังผมก็แนะนำฮาร์ด
ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ XO สั่ง
เอ็กโซนะครับ
ค่ะ สั่งมา3ตัวแล้วก็ลองทานดู
ครับ
ทานประมาณ15วัน
อือฮึ
คือทานไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละค่ะ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะช่วยอะไรได้มาก
ก็ทานอะไรเสริมอีกอย่างหนึ่งในชีวิตแค่นั้นเองก็ว่าถ้ามันดีก็คงจะดีแล้วเป็นยังไงบ้างหลัง15
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
วัน
15วันก็รู้สึก เอ๊ะทำไมฉันไม่รู้สึกเพลียอีกแล้ว
ที่อาการแบบตอนคืนต้องจับมือกันแล้วนี้มันหายไปอย่างนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
มันหายไปก็คือหายไปโดยที่เราอ้าวฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วเหรออะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
อื ม
แล้วหลังจากนั้นคือก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อมาเรื่อยๆ
ครับ
สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคน ถ้าหากตัวคุณไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด คุณคงรู้จักใครสักคนที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว คนที่คุณรัก ทุกคนได้รับผลกระทบจากสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และปัญหาที่เราทุกคนได้ประสบในปัจจุบันนี้ มันสำคัญกว่าที่เคย ที่จะดูแลสุขภาพหัวใจของคุณ ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทคือวิธีที่ยอดเยี่ยมเพื่อการนั้นเรารวบรวม ส่วนผสมต่างๆมากมายเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์บำรุงหัวใจและหลอดเลือดที่ยอดเยี่ยมนี้ การศึกษาจากวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดแสดงให้เห็นว่าส่วนผสมเหล่านี้ที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ฮาร์ทนั้นเป็นส่วนผสมที่สำคัญ เมื่อคุณต้องการที่จะดูแลหัวใจและหลอดเลือด หนึ่งในส่วนผสมเหล่านี้คือทอรีน ทอรีนคือกรดอะมิโนที่มีประสิทธิภาพมากในการเสริมหัวใจ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของหัวใจ และเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เราจำเป็นต้องเสริมระดับเหล่านั้นของมันเพื่อช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้น ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งในส่วนผสมสำคัญนั่นคือโคคิวเทน โคคิวเทนสร้างได้ในทุกเซลล์ของร่างกาย และที่สำคัญที่สุดมันถูกสร้างขึ้นในเซลล์หัวใจ เพื่อสร้างพลังเพื่อเสริมความแข็งแรง ถ้าคุณไม่มีหัวใจที่แข็งแรงพอ คุณก็จะเจอปัญหา โคคิวเทนช่วยให้หัวใจแข็งแรง คาร์นิทีนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เสริมระบบหัวใจและหลอดเลือด กรดอะมิโนที่คล้ายกับทอรีน หนึ่งในส่วนผสมที่เรามุ่งเน้นจริงๆ คือส่วนผสมที่เรียกว่าเห็ดนางรม เห็ดนางรมมีส่วนประกอบบางอย่างอยู่ในนั้น ที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับที่ดีเท่าที่ควรจะเป็น เราต่างมีคอเลสเตอรอลที่ดีและคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ผงเห็ดนางรมช่วยในการสนับสนุนคอเลสเตอรอลที่ดี และรักษาระดับเหล่านั้นให้สมดุล กรดโฟลิก ซิลิเนียม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยปรับระดับสารโฮโมซิสเตอีน ที่เป็นตัวเพิ่มคราบไขมันต่างๆ และระดับไขมันต่างๆในร่างกาย เมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังในการดูแลหลอดเลือดและหัวใจ ที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด เมื่อเรารวมส่วนผสมเหล่านี้เข้ากับเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล มันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ส่วนผสมแต่ละอย่างอันทรงคุณภาพ ที่ถูกแนะนำโดยวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือด สารอาหารเสริมรูปแบบเจล ที่ทำให้ทั้งหมดนี้แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อคุณรวมส่วนผสมเหล่านี้ ความสามารถในการดูดซึมจะไปสู่จุดสูงสุด มันช่วยนำสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนำพวกมันเข้าสู่หลอดเลือด ซึ่งจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีจริงๆ เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกขั้น นำไปสู่อีกระดับหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทที่มากับเทคโนโลยีอาหารเสริมแบบเจล มันยอดเยี่ยมไปเลยครับ